สวัสดีทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้แอดมีเรื่องดีๆมานำเสนอเช่นเคยค่ะ สายมูอย่างเราห้ามพลาดเลยนะคะ จุดธูปสองดอกสื่อถึงใครหมายถึงอะไร เราไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า จุดธูปสองดอกเป็นเครดิตของหมอปลายพายกระซิบ จะสื่อถึงท่านยมท้าวเวสสุวรรณและพญานาคสำหรับลูกหลานที่เชื่อและศรัทธาท่านเท่านั้นสามารถทำได้ ขอพรท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำเวลาใดก็ได้ ดึกๆท่านยิ่งชอบ ค่ำๆท่านก็ชอบนะคะ ไม่จำกัดเวลานะคะ ของที่นำมาถวายก็คือจะเป็นดอกไม้สีแดง เช่นกุหลาบสีแดงก็ได้นะคะ ผลไม้ก็ได้ตามที่เราสะดวกคิดว่าเป็นผลไม้ที่เป็นมงคล นำขึ้นหิ้งท่านได้เลยนะคะ หลังจากที่เราจุดธูปเป็นควันขึ้นแล้ว เราก็ตั้งนะโมสามจบเอ่ยชื่อ วันเดือนปีเกิดนามสกุลอย่างชัดเจน และขอท่านได้เลยตามที่เราต้องการนะคะ ขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทางมีโชคมีลาภเงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางไปไหนมาไหนปกปักรักษาเรานะคะ และท่านใดที่เชื่อและศรัทธาทำตามคลิปนี้เลยที่แอดลงไว้ หลังจากที่เราขอพรเสร็จให้กล่าวคำว่า ประโตเมตังปะราชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติเก้าจบหรือสามสิบเก้าจบตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ได้โปรดเมตตากดแชร์กดติดตามขอให้ทุกท่านร่ำรวยจ้า